เนื่องจากสถานการณ์ในช่วงโรคระบาดนี้ ทำให้รัฐบาลต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคระบาดขึ้นในประเทศไทย โดยการสั่งปิดสถานที่ ห้าง ร้านค้า ร้านอาหาร และตลาด สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ มีคำสั่งให้ปิดสถานบริการเพิ่ม 38 แห่ง และสถานบริการเดิมอีก 200 แห่ง ฟิตเนส รวมถึงตลาดนัดทั่วเมือง
ต้น ลูก ต้น ถ้าเฮียนเสร็จแล้วอะ ออกไปอู้กับแม่ตี้ในสวนหน้อยเน่อลูกเน่อ
แล้วอะหยังแม่ต้องขายคอมของต้นตวย
ต้น ถ้าแม่บ่ขายอะ แม่จะเอาสตางค์ตี้ไหนไปจ่ายก้าน้ำก้าไฟหื้อเปิ้น ไหนจะก้าเจ้าตี้บ้านเฮาแหมลอ ถ้าบ่อั้นอะ ติ๊ดหน้า เปิ้นจะมาตัดน้ำตัดไฟเฮา แล้วเฮาก็จะต้องย้ายไปอยู่ตี้อื่นนะลูก
แต่ต้นก็ต้องใจ๊คอมนะแม่
แล้วต้นจะหื้อแม่เยียะใด ถ้าแม่บ่ขายคอมอะ ฮะ
แม่ก็ขายเครื่องทำไส้อั่วของแม่แหละ ต๋อนเนี้ยไปเยียะหยังบ่ได้อยู่แล้ว
ต้น
กาดก็ปิด
ก็มันบ่ผ่อไส้อั่วนี่กา ตี้เลี้ยงหื้อต้นใหญ่มาตึงวันน่ะ ได้เข้าโฮงเฮียนดีๆ ได้กิ๋นดีๆ มันบ่ผ่อไส้อั่วนี่กาต้น
แล้วต๋อนนี้ลอ มันขายได้ก่อ ไส้อั่วของแม่มันขายได้ก่อ ฮัลโหล ป้อม เออ คิงปอจะมีตังค์หื้อฮายืมบ่ ฮามีปัญหาว่ะ เออ เอากะ เออ เออ อั้นบ่เป๋นหยังอะ เออ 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 โอเค โอเค แล้วต๋อนนี้ลอ มันขายได้ก่อ ไส้อั่วของแม่มันขายได้ก่อ แม่บ่ต้องขายหยังแล้ว เดี๋ยวต้นจะจ้วยแม่เซาะสตางค์เอง
ต้น แม่ขอโต้ษนะลูก แม่เลี้ยงต้นบ่ดีปอ ทั้งๆ ตี้แม่น่าจะทำหน้าที่ได้ดีกว่านี้
เพจก็เปิดมาหลายวันละ ยังขายบ่ได้เลยอะ เอาใดดีแม่
ใจเย็นๆ ลูก มันก็ธรรมดาอย่างเอี้ยก้า กำเดียวมันตึงขายได้
ก็ถ้ามันยังเป๋นอี้อยู่อะ เขาจะต้องมาตัดก้าน้ำ ก้าเน็ต ก้าไฟเฮา
เนี่ย เดี๋ยวแม่อะจะเล่าหยังหื้อฟัง สมัยแต่ก่อนนี่นะ ก่อนตี้แม่จะมาขายไส้อั่วนี่นะ ลูกฮู้ก่อ ตาของลูกเนี่ย เอาแม่เนี่ยไปเฮียนซอ เฮียนได้ติ๊ดเดียวตะอะ ครูเปิ้นก็ยับเอาแม่เนี่ยไปแข่งซอ
แม่ซอจ้าง
แม่เกยเป๋นจ้างซอลูก
อัน เฮาลองมาซอขายไส้อั่วบ่
ฮะ จะหื้อแม่เนี่ยไปซอขายไส้อั่ว เดี๋ยวก่อน ก็จะหื้อไปซออย่างใด เปิ้นบ่ใจ้หื้อเฮาออกบ้านออกจองแล้วลูก
แม่ก็บ่ต้องออกไปไหนไง แม่ก็ไลฟ์สดเอาอะ
อะหยังคือไลฟ์สด
ไลฟ์สดอะ แม่บ่ต้องออกไปไหนเลย แม่นั่งอยู่ในห้องเนี่ย แม่ก็ขายไส้อั่วได้แล้ว
มันอย่างใดอะ
เดี๋ยววันพูกค่อยว่ากั๋นเนาะแม่เนาะ เดี๋ยววันพูกอะ ลูกจะทำหื้อแม่ฮู้เองว่าไลฟ์สดอะมันเป๋นยังไง
อี้ แล้วมันคือหยังอะ
ก็บอกว่าวันพูกค่อยฮู้ เอ๊ะ
ไลฟ์สด
เออ ไลฟ์สด
เข้ามาแล้ว 20 คน
โอ้ เรื่อยๆ แล้ว เรื่อยๆ แล้ว โอ้ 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 โอ้
ตั้งได้ โอ้โห 100 ป๋าย 200 แล้วลูก
โอ้
สวัสดีปี้น้องตังหลาย ตึงญิงตึงจายตี้เข้ามาผ่ออี่แม่เลย <laughs> สวัสดีเจ้า อยู่ตังใดกั๋นพ่องน่ะ จะอยู่บ้านเหนือกาว่าอยู่บ้านใต้ เจิญเข้ามาได้กามาผ่อรายก๋าน วันนี้ไส้อั่วปลาร้า จะมาพร้อมบริการ เฮ้ย เจ้าท่านนั้นพ่องก็ซื้อไปประจ๋ำ เพราะว่าอร่อยนี่นะ ไส้อั่วปลาร้าเจ้า สำหรับวันนี้ขอจบก๋านไลฟ์สดเพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า
แม่ผ่ออะ สั่งนักขนาดนี่ โอ้ พันมีสามลัง เอาไปแจกใผล้ำเหลือ
บ่าเดี่ยวขอบคุณไอ้บุญบ้านไก๋ เปิ้นก็จะสั่งดังอั้นหื้อลูกเขา โตจะเอาเต้าใดปี้จาน จะโทรสั่งเอาหน้าเพจนะเจ้า